นี่คือบรรยากาศนะครับ มาลงทะเบียนนะครับ ชั่งน้ำหนัก ลงทะเบียนนะครับ รับป้ายนะครับ แล้วก็ชั่งน้ำหนักตัวนะครับ อ๋อ ชั่งน้ำหนักเสร็จแล้วมีการแจกกล่องสุ่มด้วยนะครับ มีการแจกแจกของเล่นกับนักกีฬานะครับ กล่องสุ่มคนละกล่องนะครับ ลงทะเบียนชั่งน้ำหนักเสร็จแล้ว แจกกล่องกล่องสุ่มนะครับ ใครอยากได้อันไหนเจอ่าจับเอาเลย น้องภูมิเอาอะไร เอาโปเกมอน น้องภูมิเอาโปเกมอน บรรยากาศก่อนแข่งนะครับ ก็มาวอร์มก่อนนะครับ
จบคู่นี้นะครับ คู่ต่อไปนะครับก็จะเป็นคู่ของน้องภูมิลงแข่งแล้วนะครับ แต่คู่นี้ก็สนุกมากๆเลยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจให้กับน้องๆเทควันโดประเทศไทยทุกๆคนด้วยนะครับ
สูสี ยกนี้สูสีกัน
คู่รอคอยมาถึงแล้วนะครับทุกคน น้องภูมิอยู่ฝ่ายแดงนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจและเชียร์น้องภูมิด้วยนะครับ
เตะรัวๆเตะรัวๆ เตะสูงสูงลูก เตะสูงสูงเตะสูงสูงรัวเร็วๆใกล้แล้ว
ยกแรกน้องภูมิแพ้น็อกเอาท์นะครับ คะแนนห่างกัน สิบสอง แต้มนะครับ จะเป็นการแพ้น็อกเอาท์ทันทีนะครับ มาดูนะครับว่าโค้ชจะแก้เกมยังไงนะครับ ยกสองนะครับ น้องภูมิจะกลับมาชนะได้หรือไม่นะครับ คอยเป็นกำลังใจและติดตามน้องภูมิด้วยนะครับ ยกที่สองเริ่มขึ้นนะครับ คอยเป็นกำลังใจให้น้องภูมิด้วยนะครับ
เออ เออ เอ้ย สวยงาม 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 เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว สวยงามมันอย่างนั้นนะลูกจังหวะนั้นแหละ เอ้ย เออ เตะ เตะลูกเตะรัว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  รัวรัว รัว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 โอ้ยหมดแรง หมดแรงแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอ่ะไปไปจับมือเพื่อนลูกจับมือเพื่อน จับมือเพื่อนครับ น้ำใจนักกีฬา
ยกที่สองน้องภูมิเกือบแก้มือได้แล้ว แต่ปลายยกนะ
แพ้ไปสองยก
หมดแรงก่อนนะครับทุกคน
หมดแรงหมดแรงก่อน
อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจน้องภูมิด้วยนะครับ
หมดแรงก่อนเตะดีแล้วหมดแรงหมดแรงเฉย